สวัสดีครับผมนายปริมกุตันครับวันนี้จะพาทุกท่านมาทำขนมที่ใครๆก็น่าจะเคยกินแต่ว่าอาจจะไม่เคยทำคือขนมโรตีครับส่วนผสมมีไม่ไม่เยอะแต่น่าจะยากที่วิธีทำเพราะว่าบ้านไม่มีเครื่องตีครับ ก็จะมาผจญภัยไปด้วยกันครับโดยส่วนผสมส่วนผสมที่สำคัญนะครับก็มีแป้งสามร้อยกรัมนะครับจริงๆในสูตรเนี่ยเขาใช้หกร้อยกรัมแต่เราทำครึ่งสูตรเพราะกลัวกินไม่หมดเกลือครึ่งช้อนชานมข้นหวานสี่สิบกรัมน้ำหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมเนยแปดกรัมไข่ไก่ครึ่งฟองโดยขั้นแรกนะครับในสูตรเนี่ยบอกให้เราเอาของเหลวมาผสมกันก่อนก็คือน้ำนะครับเนยทุกอย่างในตวงมาหมดแล้วนะครับต้องเป็นเนยละลายนะครับอันนี้ผมเข้าเวฟนานไปหน่อย ไม่ ไม่ไม่เป็นไรหรอกบ้านเราเนยเยอะอ่ะนมข้นหวานนะครับเห็นไหมเนี่ย ฮัลโหล กวาดมาให้หมด อันนี้มันก็ยังจะไม่เข้ากันนะก็วิธีการทำให้สี่อย่างนี้เข้ากันก็คือไข่ emulsifier แต่ก็มือหายอีก จากนั้นก็เขาบอกว่าให้แหวกหลุมกลางแป้งนะฮะมือนี่ต้องล้างก่อนนะฮะอย่าทำตามผมผมยังไม่ล้างนะฮะทุยล้างแล้วล้างแล้ว ทำหลุมกลางแป้งแล้วค่อยๆเทของเหลวลงไป ถึงขั้นนี้เขาจะให้ใช้เครื่องตีนะฮะแต่เราไม่มีเครื่องตีก็มันก็ควรจะมีตะกร้อมือแต่ตะกร้อมือหายหายไปได้อย่างไรนะครับ ทำอาหารอย่ากลัวเลอะ ครับกลัวเลอะเดี๋ยวไม่อร่อย เดี๋ยวค่อยตัดไปตอนเสร็จแล้วดีกว่า ตีอยู่นาน เท่าไหร่ไม่รู้ ก็ได้เป็นเนื้อเนียนๆอย่างนี้ สะใจมันจะ นวดอีกนิด แล้วก็ให้ชโลมน้ำมันหรือว่าเนยละลายเป็นหน้าเนื้อเนียนๆนะยังไม่เนียนมาก เพราะว่าก็นั่นแหละเดี๋ยวไปแบ่งเป็นก้อนเล็กๆเขาไม่ได้บอกด้วยว่าชั่งเท่าไหร่ก็ตามใจคนทานดีกว่าไป ก็ตอนนี้ก็ อยู่บนโต๊ะแล้วนะฮะก่อนเอาลงโต๊ะก็ อ่าเทแป้งลงมาสักนิดนึง ให้มันได้ ไม่ติดโต๊ะนะครับเดี๋ยวมันจะล้างยากแล้วก็เดี๋ยวไปเอาเนยมาชโลมกัน ครับมาแล้วนะครับเนยละลาย เป็นเนยเค็มนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกลือ ก็เลยใช้เนยเค็มดีกว่า นี่ก็จะลองแบ่งเป็นก้อนขนาด ขนาดไหนอะ เนี่ยกลมดิกนี่ถ้าบ้านไม่ขายโดนัทไม่ทำไม่ได้อย่างนี้นะครับผม ก็เนื่องจาก ไม่มี ไอ้ อะไร rolling pin ที่คลึงแป้งอะฮะเราก็เลยต้องใช้ขวดแก้ว ลักษณะหน้าตาคุ้นๆ แต่ว่าไม่มียี่ห้อ รีดไปแต่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าไอ้พวกนี้ก็ควรจะอาบแป้งสักหน่อยจะได้ไม่ติดกัน นี่เราก็ได้แป้งก้อนใหญ่มาฮะเขาบอกว่าให้แบ่ง ให้ลูกเท่าๆกันสูตรบอกแบ่งได้ยี่สิบเอ็ดก้อนเราทำครึ่งสูตรเราก็ควรจะแบ่งได้เท่าไหร่ฮะ จากยี่สิบเอ็ดก็เหลือ สิบก้อนครึ่งนะครับซึ่ง ตาชั่งมาชั่งกันเลยดีกว่า ไม่ทราบว่าคุณทั้งก้อนมีน้ำหนัก ห้าร้อยสี่สิบ ก้อนละห้าสิบสี่อะ ง่ายๆห้าสิบสี่กรัม ครับ การคลึงนะครับเทคนิคก็คือทำมือให้เป็นอุ้งแล้วก็ คลึงไปเลยฮะ กดนิดหน่อย ให้สันมือเราได้ ทุ่มน้ำหนักลงไปด้วยนะครับ ออกมาก็จะกลมดิกอย่างนี้ ฮะ แต่พอชั่งปุ๊บแปดสิบหก ชั่งปุ๊บแปดสิบหกอย่างนี้ก็หวันนะฮะเทคนิคก็คือชั่งก่อนแล้วค่อยคลึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบห้าแถวๆนี้ แป้งตัวนี้ไม่มียีสต์มันก็จะไม่ฟูขึ้นนะครับ เอาเวลาเก็บ ให้อาบน้ำมันน้องก้อนแป้งนะฮะก่อนจะ เข้าไปเก็บเพราะว่าจะได้ ไม่ติดกันเพราะเราจะเอาไปแช่เย็น ครับแล้วก็แบ่งให้ได้ตามที่เราต้องการไป นะครับทักษะที่ได้มาจากการทำโดนัทนะครับคือการคลึงแป้งนี่ ออกมาสวยงามอยู่ไกลๆทำไม่ยากครับ ตอนคลึงอะฮะ ว่ากดๆไป ทำถ้าสวยถ้าทำแล้วสวยแสดงว่ามาถูกทางถ้าทำแล้วยังไม่สวยคือลองทำไปเรื่อยๆก็จะได้เอง ไม่ยากหรอกครับทำอยู่สัปดาห์สองสัปดาห์ กว่าจะถูกใจแม่ กว่าจะถูกใจพ่อพ่อแม่งงทำไมลูกฉัน ถึง เฮ้ยทำไม่ได้นะมันเป็นที่อะไรนะ เมนูนี้นะฮะแป้งเป็นแป้งแป้งล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทอดอีกไม่ต้องห่วงนะครับคนกลัวอ้วนนะครับอ้วนแน่นอนไม่ต้องกังวล ควรจะเหลือแต่ทำไมมันขาดก็ไม่รู้นี่ครึ่งสูตรของที่เขาทำ ก็จะได้แค่สิบก้อน กินลูกเดียวก็อิ่มแล้วจริงๆนะครับ ต่อมา ก็น่าจะถึงขั้นตอนการจัดเก็บและไป ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการเก็บ พักก็คือเขาบอกว่าเอามา แป้งมาจุ่มๆ ไขมัน แค่นี้ก็เอาอยู่นะ แล้วก็ใส่เก็บเลยฮะเขาบอกว่าในสูตรเนี่ยบอกข้ามคืนแต่ว่าเราจะ แช่ไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมง ไออันอื่นเนี่ยเราก็เก็บข้ามคืนไว้ ว่าเอามากินก่อนลูกหนึ่งแล้วกัน ว่าอยากกินทำไม่ได้เพราะทำได้นะครับนี่ทำครั้งแรกนะครับผม ใครเห็นนี่ผมโอ้ทำไม ทำดูเหมือนไม่เป็นอู้นี่ทำครั้งแรกนะครับโอ้ หาว่าผมงั้นงี้ ไม่ได้โม้นะครับเนี่ย นี่เราก็จะเอาไปแช่พักไว้สูตรบอกชั่วโมงหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สูตรบอกคืนหนึ่งแต่เราพักแค่ชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงป่ะ ท่านผู้ชมครับผมค้นพบความจริงอะไรบางอย่างครับหลังจากการศึกษาค้นคว้าวิจัยของผมใน YouTube เมื่อกี้ว่าการพัดแป้งก็ลองทำดูแล้วไม่ work แต่ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบก็คือผมไปลองทำมาก้อนหนึ่งโดยที่พัดแป้งขาดลงกระทะปุ๊บพับกันหนาเตอะเลยทีนี้มันทำให้ผมรู้ว่านี่ อาจจะได้ลองกินโรตีแบบไม่ไม่ได้ทำกว้างขนาดนั้นเพราะว่าไม่มีบ้านไม่มีกระทะแบนๆแล้วเมื่อกี้ลงไปมันไม่ได้ ก็เลยมาลองดูครับกดแล้วบอกว่ากดถ้ามันยังไม่ไม่คืนรูปเนี่ยก็น่าจะใช้ได้แล้ว เมื่อกี้ดู research มาทำการวิจัยมานะครับเขาบอกใช้ที่รีดแป้งก็ได้ดูไหมครับ เจ๊งเนี่ย เป็นเล่นนะฮะเป็นเป็นเล่นนะครับนี่ เป็นเล่นไป ดูอีกทีครับดูชัดๆดูชัดๆเลยครับหนาเตอะงงทำไงก็รีดรีดเลย นี่มาบอกว่ากระทะเรามันใบไม่ใหญ่ใส่แป้งแบบ กว้างๆไม่ได้ก็เลยบอกว่าตอนเขาพัดนี่พัดแล้วเขาจะแบบพัดกว้างมากฮะโคตรกว้างเลย แล้วจากนั้นเขาก็จะทำการพับมันเข้า แอบ นะเหมือนเป็น เหมือนเป็น เหมือนจะได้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 ติดติดโถถังขาดโอ้ขาดไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเป็นเล่นไปซ้อมตั้งนานไม่ผ่านทำจริงผ่าน งั้นไปทอดกันไป เดี๋ยวจะถึงขั้นตอนการทอดนะครับแต่ว่าทอดยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้แค่ว่าต้องมีเขาใช้น้ำมันแต่เรามีเนยเค็มแล้วเราก็ชอบกินเนยมากดูจากปริมาณที่ใส่ไปครับหมอถามหาแน่นอนพอน้ำมันเอ่อพอเนยมันเริ่มละลายก็ ขี้เกียจรอแล้วใส่ไปเลย นะครับเพราะกระทะมันก้นแบนแค่นี้แล้วมันสูงขึ้นมามันมีกระทะแบนอยู่ใบหนึ่ง นี่ครับดูนี่แต่ว่าไม่มีหูนะฮะไม่มีหูนะครับก็เลย ใช้ใบนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวจะทำแบบไม่พับนะครับเพราะว่าพับไม่ทันก็เป็นทอดสองด้านไปเลยลองทำไปรอบสองรอบจุ่มนมรอบนึงทาเนยรอบนึงปรากฏว่ากินกับเนยอร่อยครับเหมือนเรากินขนมปังอะแต่ว่ามันเป็นแป้งโรตีนะเป็นอาหารจำพวกแป้งแบบขนมปังนั่นแหละเป็น flat bread เป็นขนมปังไม่มียีสต์เฉยๆนี่ก็เราก็จะมาทำการพลิกนะฮะโชว์ทักษะ ให้โลกเขารู้หน่อยว่าไม่นะครับเนี่ยครับ ใครเห็นก็บอกไม่โอ้ ได้ยินไหมฮะ นั่นคือเสียงของความกรอบหรือเหนียว คงกระพันครับโรตีคงกระพันเคี้ยวทุกวันฟันแตกไปเล่นไปนะครับดูเหมือนจะอร่อย ไปเอาจานมาก่อนตูดได้อีกนิดนึงสีเข้มอย่างนี้แบบอู้ไหม้หรือเปล่ายังไม่ไหม้ยังไม่ดำเราไม่ไหม้นะฮะเป็นเล่นเนี่ยจะอร่อยนะเนี่ย แต่ข้างล่างดำนะฮะเพราะว่า เหมือนข้างล่างจะไหม้ ว้าว เออนี่นะครับโรตีแป๊บนึง เอาไปเอานมข้นคนจางมาแล้วนะครับอู้อู้ อู้ ดูนี่สิครับว้าวว้าวว้าว ไม่ใช่อะไรร้อนร้อนมากด้วยอืม เอาจริง ถ้าทำดีๆก็คงจะอร่อยแหละแต่อันนี้แป้งอร่อยแล้วนะมันขาดแค่ความกรอบเราชอบกินเหนียวๆอยู่แล้วด้วยเราเคยมีความกรอบอะอืมว้าว ดอกเมื่อกี้จับว่าโดนอร่อยไหมอร่อยไหมล่ะใครเห็นก็ดูเอานะฮะ อร่อยไหม มาแล้วครับเต็มสิบให้ให้เจ็ดตัดความกรอบหายไป ถ้ากรอบจะอร่อยกว่านี้มากนะ ไปละ บ๊ายบายท่านผู้ชม